สังโยชน์คืออะไรสังโยชน์ เครื่องลอยลัดเครื่องผูกเราให้ติดอยู่กับอะไร ให้ติดอยู่กับขันธ์ห้า สังโยชน์หมายถึงอะไรได้อีก อุปทาน สังโยชน์หมายถึงอุปทานหมายถึงอะไรได้อีก ฉันทราคะ ฉันทราคะหมายถึงอะไรได้อีก นันทิ หมายถึงนันทิ นะ ปาณาติบาตเป็นสังโยชน์ไหม อทินนาทานเป็นสังโยชน์ไหมเป็น ความตระหนี่เป็นสังโยชน์ไหม อิสสาเป็นสังโยชน์ไหมเป็น อิสสามัจฉริยะ อิสสาเนี่ยก็คือ ไม่อยาก เห็นเขาได้ดีอ่ะ เวลาเห็นใครได้ดีใครเจริญ งอกงาม มียศศักดิ์มีลาภมียศเนี่ยอย่าให้เขามีเลย นะ นะ เห็นเขารวยให้เขาจนลงไปซะ เขามียศอย่ามียศเลย นะอย่ามีทรัพย์เลย นะ อันนี้อิสสา เป็นอารมณ์ของทุคติ ถ้าเรา เกาะอยู่กับอารมณ์นี้บ่อยๆก็เกิดนิสัยความเคยชิน มีประโยชน์ไหม ไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีประโยชน์เลยมีแต่บั่นทอนจิตใจตนเอง เผาลนจิตใจตนเอง เพราะคนนั้นเนี่ยจะไม่เป็นไปตามปรารถนาของเราหรอก คนที่เราปรารถนาจะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแต่เขาจะเป็นไปตามกรรมของเขา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ดังนั้นถ้ากรรมดีก็ยังมีอยู่พาเขาเจริญรุ่งเรือง เราปรารถนาให้เขาล่มจมเท่ากับเราปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเราทุกข์ไหม ทุกข์ เราก็ทุกข์เอง ใช่ไหม ความทุกข์ก็เกิดแก่เราแล้ว พระเจ้าถึงให้เจริญเมตตาเมตตาหมดนะ มุทิตาใครได้ดีใครได้แล้วก็ชื่นชมยินดีเขา ดังนั้นเรามาก็นั่งสมาธิภาวนาแล้วเราก็พยายามฝึก ที่จะ ไม่พยาบาทเบียดเบียนใคร การไม่พยาบาทเบียดเบียนใครเนี่ย ข้อธรรมที่ใช้ในการแก้ในการละก็ เช่นการเจริญเมตตา บ่งบอกว่าเราเจริญเมตตาเนี่ยพยาบาทจะละไป หรือเราเจริญอานาปานสติก็ได้ ก็ เป็นเครื่องมือที่ละได้หมดทุกเรื่อง เพราะว่าเวลาพยาบาทเนี่ยเราก็ต้องปรุงต้องคิดใช่ไหม ขณะที่ปรุงที่คิดปุ๊บเราก็กลับมาอยู่กับลม ความคิดนั้นก็ดับไป หมดไปดับไป ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนมรรควิธีอะไรมากเราก็ เจริญอานาปานสติเนี่ย นะประหารกิเลสได้ทุกเรื่องทุกชนิด การเจริญอานาปานสติก็ทำเมื่อระลึกได้ระลึกได้เมื่อไรเราก็พยายาม อยู่กับลมหายใจเอาจิตอยู่กับลม สังโยชน์10นะพระองค์บอกว่าอวิชชา ก็เป็นสังโยชน์ อวิชชาความไม่รู้ไม่รู้อะไร ก็บอกคุณเป็นคนไม่รู้ ไม่รู้อะไร นะไม่รู้อริยสัจสี่ถูกแล้ว ไม่รู้ว่านี้คือทุกข์ นะไม่รู้จักทุกข์อะ อะไรเป็นทุกข์บ้าง นะ รูปเป็นทุกข์ ไหม เวทนาเป็นทุกข์ไหมสัญญาสังขารวิญญาณ นั่นนะทุกขสัจ ไม่รู้จักว่าสิ่งนี้มีเหตุเกิดมีความดับ ไม่รู้จักวิธีดับมัน อันเนี้ยเรียกว่าไม่รู้ นะหลง ก็เป็นเหตุให้ยึด อุทธัจจะก็เป็นสังโยชน์ความฟุ้งซ่าน ความฟุ้ง อุทธัจจะตรงเนี้ย ที่ต่อจากอวิชชาเนี่ยเป็นความฟุ้งที่ตัวละเอียดเลยคือ ปลิวเข้าไปหาภพ นะ เป็นตัวไปสร้างภพใหม่ ทำให้เกิด ผืนนาขึ้น พอมีผืนนาจัดว่ามีอะไร มีกรรมหรือมีตัวตนละ พอมีตัวปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นมานะสังโยชน์ เรา สูงกว่าเขาเสมอเขาต่ำกว่า ก็เป็นมานะสังโยชน์ พอได้ผืนนาผืนนามีกี่ระดับ3ระดับ ขณะที่เราเพลิดเพลินใน ผืนนาดีปณีตายะธาตุยา นะสังโยชน์อะไรกำลัง ลอยลัดเราอยู่ อรูปราคะไม่ใช่อรูปภพ อรูปราคะ แล้วถ้าเราเพลินใน ผืนนาปานกลางล่ะ รูปราคะก็ลอยลัดเราอยู่ ถ้าเราเพลินใน ความพยาบาทเบียดเบียน ก็พยาบาทสังโยชน์ นะ ถ้าเพลินในรูปสวย เสียงเพราะกลิ่นหอม พวกนี้ในห้าอายตนะ กามฉันทะ นะ สังโยชน์ ถ้ามีข้อประพฤติกายวาจาที่ผิดๆล่ะ เช่นเราไป บูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ บูชาต้นไม้แม่น้ำ นะสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะ ในโลกซึ่งมันเป็นแค่วัตถุธาตุตามธรรมชาติ พวกเรียกอะไร ศีลปตปรามาส บูชาไปแล้วก็สงสัย นะว่าเอ๊ะมัน ได้ผลไหมไม่ได้ผลหรือ มรรคปฏิปทาในการที่ทำให้สัตว์บริสุทธิ์ ขึ้นมานะหลุดพ้น นะจากความแก่เจ็บตาย นะข้อปฏิบัติตรงนี้ไม่ชัดเจน วิจิกิจฉาละ และการที่เรามา ยึดถือว่า รูปเป็นของเรารูปเป็นตน เราเป็นรูป นะรูปมีในเราเรามีในรูปนี่ สักกายทิฏฐิ เห็นว่าเวทนาก็เป็นของเราวิญญาณก็เป็นของเรา สักกายะสักกายะหรือสักกายันตะคือความยึดถือว่าตัวตน อันนี้ก็คือสังโยชน์10สังโยชน์7อีกแบบหนึ่งก็คือ ข้อแรกก็เป็นอนุนยสังโยชน์ ข้อที่สองเป็นปฏิฆะสังโยชน์ ข้อที่สามเป็นทิฏฐิสังโยชน์ ข้อที่สี่เป็นวิจิกิจฉาสังโยชน์ข้อที่ห้าเป็นมานะ สังโยชน์ ข้อที่หกภวราคะสังโยชน์ข้อที่เจ็ดอวิชชาสังโยชน์ ถ้าจะบอกว่าหมายถึงอะไรก็ต้องคิดอีก ระดับหนึ่งเนาะคิดอีกเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็เลยเป็นเหตุว่าเราต้อง ทำความกระจ่างในสังโยชน์7ข้อนี้ นะ สังโยชน์7อีกแบบหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งพระองค์ก็บอกว่าอนุนัยสังโยชน์ ถ้าแปลแบบพื้นๆธรรมดาก่อนก็คือความยินดี ปฏิฆะสังโยชน์ อันนี้ก็แปลพื้นๆก็เป็นความยินร้ายหรือพยาบาทนะเบียดเบียน ทิฏฐิสังโยชน์ ทิฏฐิก็เป็นเรื่องของความเห็น สังโยชน์ฉันทราคะความพอใจในทิฏฐิความพอใจในความเห็นเวลาเรามีความเห็นขึ้นมาเนี่ย คือเราได้ผืนนาละเราก็จะเชื่อว่าผืนนาเนี่ยเป็นเรา วิจิกิจฉาสังโยชน์ มานะสังโยชน์ อิสสาสังโยชน์ นะอิสสาสังโยชน์ผู้เจ้าเอามาวางไว้สูงเลย นะ ใช่ไหมเอ๊ะทำไมมันมาสูงจัง แล้วก็มัจฉริยะสังโยชน์ความตระหนี่ หวงวิญญาณไม่อยากปล่อยวิญญาณเวลาโยมไม่ปล่อยวิญญาณเนี่ยโยมหวงไหม หวงเนี่ย นั่นนะอัตโนมัติเลย ถ้าจะพูดถึงพอมัจฉริยะสังโยชน์เนี่ย เอามาอยู่ตรงอวิชชาเนี่ย เราไม่ปล่อยมันนะไม่ปล่อยวิญญาณนะ ไม่ปล่อยก็แสดงโยมยัง พอใจมัน พอใจมันก็หวงมันนะ ก็เลยยึดว่าวิญญาณเป็นเราเราเป็นวิญญาณนะ วิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณ นะถ้าพูดถึงเราเนี่ยตระหนี่ขันธ์ห้านะ เราเนี่ยตระหนี่ขันธ์ห้า ไม่ยอมปล่อยไง สังโยชน์เจ็ดอีกอย่างก็คือ กามสังโยชน์ กามสังโยชน์กามก็คือความ กำหนัดไปตามอำนาจความตรึกตรึก ความพอใจไปตามอำนาจความคิดของเรานี่เองเป็น กามที่แท้จริง อันนี้ก็เป็นเครื่องผูก กามสังโยชน์ปฏิฆะสังโยชน์นี่เราก็ปรุงไปในเรื่องของความไม่พอใจพยาบาทเบียดเบียน หรือความทุกข์ เราเพลิดเพลินเมาหมกอยู่กับความทุกข์ นี่ก็เป็นปฏิฆะสังโยชน์ปฏิฆานุสัยย่อมนอนตาม นะของผู้ที่ เพลิดเพลินใน โทมนัส เราไม่ได้สดับ พอไม่ได้สดับก็ไม่เห็นโทษไม่เห็นคุณไม่เห็นโทษไม่เห็นอุบายเรื่องออกไปพ้น ไม่รู้จักว่ามันไม่เที่ยงแตกสลายไม่ใช่ตัวตน ทิฏฐิสังโยชน์ อันนี้ไม่รู้จักผืนนา เมื่อไม่รู้ชัดในผืนนา หีนายธาตุยามัชฌิมายธาตุยาปณีตายธาตุยา ก็ทำให้เกิดฉันทราคะ ให้เกิดสังโยชน์ขึ้นมา วิจิกิจฉาสังโยชน์ ความสงสัยลังเลอันนี้ยกขึ้นมาสูงเลย สูงกว่าทิฏฐิอีก นะ เรามองว่าเป็น ความสงสัยลังเล ในส่วนของลำแสง การที่เราจะ ปล่อยวิญญาณยังไง การจะออกจากวิญญาณ เหมือนกับจะออกจากรูป จะปล่อยวางรูป ปฏิปทาเพื่อการปล่อยวางรูปคืออะไร เห็นความไม่เที่ยง เห็นความดับเห็นความเป็นอนัตตานี่เป็นปฏิปทาเพื่อการปล่อยวาง นะสักกายะความสงสัยลังเลตรงนี้ก็จะหมดไป ดังนั้นอันนี้มันก็เป็นการแก้ปัญหาแค่ผืนนาแต่ พอมาถึงลำแสงนี่อีกระดับหนึ่งนะ เห็นว่าต้องมีความรู้ในการ เห็น โทษของ จิตมโนวิญญาณนะ ต้องเห็นโทษของมัน ซึ่งคนจะเห็นโทษ ก็ยาก เพราะว่าเมื่อไม่รู้มรรค ก็ไม่รู้จะ หาวิธีใดมาให้เห็น ดังนั้นปุถุชนเนี่ย เห็น กาย แก่เจ็บแตกสลาย เบื่อหน่ายได้ก็มี แต่เขาจะไม่เห็นสิ่งที่เรียกว่าจิต ดังนั้นก็จะเป็นความสงสัยลังเลเขาอยู่ นะวิจิกิจฉาอยู่ ปล่อยวางไม่ได้ เหมือนกับพอปล่อยวาง สักกายทิฏฐิไม่ได้เนี่ยก็วิจิกิจฉาก็มาก็สงสัยลังเล อันนี้ก็มองว่าเป็นในส่วนของพื้นนา ก็เป็นในส่วนของลำแสงก็พวกนี้ก็ปล่อยส่วนของจิตมโนวิญญาณไม่ได้ แต่นั้นปุถุชนทั้งหลายเนี่ยจึงพอจะเบื่อหน่ายได้บ้าง ในกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตมโนจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นเนี่ย ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดคืนตลอดวันเนี่ย สิ่งเหล่านี้ปุถุชนผู้ไม่เคยสดับเนี่ยไม่อาจจะรู้เลยว่า ไม่อาจจะถอน ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยออกจากสิ่งเหล่านี้ ก็จะยึดว่าอันเนี้ยของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา มันก็ทำให้ ความสงสัยลังเลตรงนี้มันก็ยังคาอยู่ ดังนั้นตัวตนมานะสังโยชน์ในจิตมโนวิญญาณก็ยังอยู่ เมื่อความยึดถือในความเป็นตัวตนตรงนี้มีภวราคะ การ โน้มไปสู่ภพ ความกำหนัดความพอใจในการได้มาซึ่งภพ ก็คือตัวภว ราคะหรือภวปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ หรือภวสังโยชน์เนี่ยก็เกิดขึ้น เมื่อภวสังโยชน์มี นั่นคืออวิชชาสังโยชน์นั่นคือเรา มีความไม่รู้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นสังโยชน์7อีกอันหนึ่ง สังโยชน์อีกอันหนึ่งพระองค์บอกว่าปาณาติบาตเป็นสังโยชน์ อทินนาทานเป็นสังโยชน์ มุสาวาทเป็นสังโยชน์ ปิสุนาวาจาการพูดยุยงให้คนแตกกันเป็นสังโยชน์ คันทิโลโภคิทธิโลโภ ความโลภด้วยสามารถแห่งความกำหนัดเป็นสังโยชน์ นินทาโรโส ตัวนินทาก็เป็นสังโยชน์ เพราะมีความโกรธ ก็เลยมีการนินทาว่าร้าย การทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก ต่อหน้าบ้างลับหลังบ้าง โกทุปายาโส ความคับแค้นด้วยสามารถแห่งความโกรธ พอเรามีความโกรธเราไม่สลัดคืนไม่ปล่อยไม่วางเราก็คับแค้นใจอยู่ ในตัวเราเองเผาลน ไม่อยากให้เขาได้ดีไม่อยากให้เขาเจริญรุ่งเรืองนะ แต่เขาก็จะเป็นไปตามกรรม ของเขา พอเขายังเจริญรุ่งเรืองอยู่ไม่เป็นไปตามความเห็นของเราความคิดของเราเราก็ทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ เพราะเราปรารถนาเรื่องไม่ดีแล้วมันไม่ได้ตามก็ทุกข์อีก ถึงปรารถนาเรื่องดีไม่ได้ก็ทุกข์อีก ปรารถนาไม่อยากได้พบแต่ยังได้พบ ก็ทุกข์อีกใช่ไหม อะไรต้องมานั่งสมาธิเรื่อยๆ อติมาโนข้อสุดท้ายคือความดูหมิ่นท่าน ความดูหมิ่นท่านก็จัดเป็นสังโยชน์ คนเราดูหมิ่นเพราะการอยู่ร่วมกัน เพราะความคุ้นเคยกันดังนั้นพระศาสดาบางทีก็ถามราหุลว่าราหุลเนี่ย เรา คุ้นเคยกันอยู่ร่วมกันเนี่ย นึกดูหมิ่น ตถาคตบ้างไหม เป็นข้อธรรมที่ละเอียดเหมือนกัน ตัณหาสังโยชนัง ตัณหาสังโยชน์นะเครื่องร้อยลัดคือความอยากก็เป็นสังโยชน์ ตัณหาสัญโยชนานัง นั่นเดียวกันนะตัณหาคือสังโยชน์เครื่องผูกเครื่องร้อยลัด เครื่องจองจำสัตว์ให้ติดอยู่ในภพ พูดถึงใช้คำว่าจองจำนี่ก็ตรงดีเหมือนกันนะ มันขังใช่ขังเราอยู่ในภพสามเลย แต่เนื่องจาก สถานที่จองจำเนี่ย มันวิจิตรไง มันมีโอ้ให้เรานะท่องเที่ยวเยอะมันไม่เหมือนในคุกมันนิดเดียวเนาะ อันนี้มันจองจำแบบ มีให้เพลิดเพลินนะ กามภพนะไปเทวดากามภพก็โอ้เทวดารูปภพ เทวดาอรูปภพสัตว์ก็เลยเพลินอยู่ในภพ สิเนหาในภพนะอะไรในภพ ใช่ มีภพเป็นที่มายินดียินดีแล้วในภพอะไรแล้วในภพนะเพลิดเพลินในภพสิเนหาในภพ มันกว้างแต่ความกว้างอันเนี้ยจริงๆมันก็ มันแคบมันนิดเดียว แล้วมันก็พาเราแก่เจ็บตายแก่เจ็บตายไปเรื่อยๆ ก็แสดงว่ามีสถานที่ที่กว้างขวางกว่านี้อีกเยอะ อสังขตาธาตุนี่คง กว้างขวางไม่มีประมาณ อนุสัย7ผมก็ตรัสว่ามีกามราคานุสัยหรือกามราคานุสโย ความคุ้นเคยเคยชินในกามราคะ ปฏิฆานุสโย มีนิสัยในความพยาบาทความเบียดเบียน ทิฏฐานุสโยทิฏฐานุสัยนะหรือทิฏฐานุสโย วิจิกิจฉานุสโยนะหรือวิจิกิจฉานุสัยมานานุสโยมานานุสัยภวราคานุสโยภวราคานุสัยอวิชานุสโยอวิชานุสัย นี่อนุสัย7อนุสัย3มี นะแบ่งกว้างๆก็เป็นราคานุสโยปฏิฆานุสโยอวิชานุสโย เพลินในสุขราคานุสัยนอนตามเพลินในทุกข์ ปฏิฆานุสัยนอนตามเพลินใน อุเบกขา นะอวิชานุสัยนอนตาม สักยะ อนุสัยอีกอันหนึ่งมีสักยะทิฏฐานุสโย อนุสัยในความเป็นสักยะในความยึดถือว่าตัวตนนี้ก็เป็นอนุสัย วิจิกิจฉานุสโยศีลพตะปรามานุสโย กามราคานุสโยพยาปาทานุสโย อันนี้ก็เป็น เรื่องของอนุสัย มีใครอยากซักถามก็ทำอะไรไหมเชิญได้นะ ว่าไงเอ่ย
กราบพระอาจารย์ค่ะ อย่างขออนุญาตถามพระอาจารย์ว่าอย่างเวลาที่เรานั่งทำสมาธิอะค่ะ
อืม
แล้ว คือในช่วงนั้นอะสมมติว่าเรานั่งสักครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม
จิตเราอะ ก็ ดึงไปดึงมาจะไปที่รูปบ้างเวทนาสัญญาสังขารบ้าง
อืม ใช่
ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ถือว่าช่วงนั้นคือเราทำสมาธิใช่ไหมคะพระอาจารย์
ถูกต้องเราได้ความเพียร เราได้ความเพียรในการ ละ อารมณ์
ค่ะ
ละที่ตั้งวิญญาณ
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยมีนิสัยหรือมีอุปนิสัย ที่กำลัง ละเสียซึ่ง สังโยชน์ ที่เรียกว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ
ค่ะ
ว่าการที่สัตว์ได้มาซึ่งการเกิด การที่มันเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นเนี่ยเป็นเครื่องลอยลัด แล้วเราหมดความอยากเราทิ้งได้อะ เนี่ย เราละได้
ค่ะ
นี่ถ้ามองเป็นเนี่ยคือเป็นการละสังโยชน์เบื้องสูงตัวนี้เลย แล้ว ขณะที่เราละได้เนี่ย ภพมันก็ดับไป แล้วถ้า มันจะไปสร้างภพใหม่ไปคิด เรื่องใหม่ ไปเกาะอารมณ์ใหม่แล้วเราก็สามารถที่จะ เอากลับมาได้นะ อันนี้ก็เป็นการละภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้
อืมค่ะ
ก็ได้คะแนนตลอดได้
อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะไม่ว่าจะไปตั้งอยู่ที่ไหนก็ตามใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถึงมันจะยังไม่สงบไม่อะไรเรา
ค่ะ
ดึงมาคือเท่ากับเราละนันทิ เราสังวรสำรวมินทรีย์ การที่ดึงมาเนี่ยก็พูดได้หลายมุมมุมว่าเราพูดว่าเรา สำรวมินทรีย์ก็ได้
ค่ะ
นะหรือเราละนันทิก็ได้
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วอย่างคือในขณะที่เรานั่งสมาธิเนี่ยแล้วก็
อืม
การจะเห็นเกิดเห็นดับอะค่ะบางทีเนี่ยว่าอุ๊ยเห็นแล้วแต่ว่าเลยมาแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมคะคือช่วงจังหวะ ที่ว่า รอยต่อเนี่ยค่ะ
อืมอืม
แทบ
ไม่ทัน
ค่ะไม่น่าจะไม่ได้ทันเลยค่ะ
มัน
มีโอกาสทันไหมคะพระอาจารย์
มีโอกาสทัน นะคนที่ใกล้ๆอรหันต์ทัน
อื
นะ
มค่ะ
แต่นั้นพวกเราก็เห็นทีหลังตลอดนั่นแหละ ถูกทำแล้วถูกทำแล้ว นะ ถูกความเป็นจริงของมันแล้ว
อืมค่ะ
ดังนั้นเราก็จะป้อนไปเรื่อยๆว่าอ่ะเนี่ยเกิดแล้วนะดับแล้วเนี่ยนะมันเป็น อนิจจสัญญาทุกขสัญญา
ค่ะ ค่ะ
อนัตตสัญญาเป็นสัญญาที่เป็น ส่วนประกอบแห่งวิชาดังนั้นเราก็ต้องป้อนสัญญาตรงนี้ไปก่อน ต่อไปมันก็ฉลาดขึ้นน่ะ เพราะว่าสิ่งใดที่เปลี่ยนเนี่ย สิ่งนั้นก็ต้องดับ สิ่งใดที่ดับ สิ่งนั้นก็ไม่ใช่ตัวตนจริงใช่ไหม
ค่ะ
เป็นอนัตตา
ค่ะ
เวลามันดับตัวตนมันหายไปแล้ว เรายังเห็นมันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แสดงว่า เวลามันตายไปกับเราเห็นมันเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเดียวกันละ พุทธเจ้าจึงมักจะถามว่าขณะที่เธอเห็นมันแปรเปลี่ยนมันดับหายไปเนี่ย ควรแล้วหรือที่จะเห็นว่านั่นเป็นเรา ก็ไม่ควร
ค่ะ
นะนั่นเป็นของเราควรไหมนั่นเป็นตัวตนของเราควรไหมก็คือไม่ควรแล้วควรจะเห็นอย่างไร ก็คือควรเห็นว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา
ค่ะ
เนี่ยอันนี้คือความเห็นที่ถูกต้อง
ต้องเห็นบ่อยๆทำบ่อยๆให้มากที่สุด
ใช่ เพราะบางคนเห็นครั้งเดียวแล้วเบื่อเนี่ยอินทรีย์แก่กล้า เราเห็นแสนครั้งล้านครั้งเห็นมา10 ปียังเฉยๆใช่ไหมก็ต้องเห็นซ้ำต่อไปมัน ถามว่ามีวิธีอะไรดีกว่านี้มันไม่มีแล้วไง นะก็ต้อง ทำมากเจริญมากเห็นซ้ำอยู่อย่างนี้
ทำต่อไป
อ่าฮะ
ค่ะจนกว่าจะสิ้นลมเลยใช่ไหมคะ
แต่มันก็ต้องรู้สึกว่าดีขึ้นไง
ค่ะ
ดีขึ้นพัฒนาขึ้นเราอยู่ในศีลในธรรมเรา มีสุตตะ เรามีศรัทธาในตถาคตเรา นะ มีความเพียร เรามีสติดีขึ้นเรา มีความตั้งใจมั่นมากขึ้นนะสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามององค์รวมอ่ะ การที่เรามาฝึกอย่างเงี้ยชีวิตเราก็ถือว่าดีขึ้นเป็นประโยชน์ เพราะแทนที่ในการเป็นมนุษย์เราจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยถ้าเราไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนี่ โอ้ยิ่งหนักเลย รู้แล้วจะมีศรัทธา ก็ยากมีศรัทธาแล้วจะ ได้มาเสพคบบ่อยทรงจำได้นะ เข้าใจ นะ นำไปประพฤติปฏิบัตินะทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอ นะมันก็ยากเป็นขั้นๆขั้นๆขั้นๆมาเรื่อย
ค่ะ
ก็ถือว่าเราผ่านกระบวนการพวกนี้ก็ถือว่า ก้าวหน้ามา เยอะพอสมควรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ